นิยายวาย ฟ้ากระซิบรัก บทที่ 1 เจ็บขนาดนี้ คงจะไม่ไหวทำตามไม่ได้ ที่บอกไว้ในสัญญา อาจจะลบหายไป ไม่ต้องตามหา ขอเวลาให้ฉัน ตอนนี้ยังคบกัน ไม่ได้ เสียงดนตรีจบลง พร้อมกับเสียงหวานของนักร้องสาวสวย เสียงปรบมือโห่ร้องดังขึ้น ไม่บ่อยนัก ที่พวกเขามาร้องเพลงให้ที่นี่ ถ้าวงดนตรีประจำไม่ติดงานอื่น หรือมีอะไรเร่งด่วนเข้ามา เหมือนเช่นวันนี้ สกาย ก็คงยังเปิดแผ่นอยู่อีกฝั่งหนึ่งของผับ แต่วันนี้พอดีพี่ดรีมพี่สาวเขามาขอร้องให้ช่วย เพราะวงดนตรีที่มาเล่นประจำ นักร้องนำกับมือกีตาร์ดันพากันขี่มอเตอร์ไซค์ลงคลอง โดยความที่เป็นน้องชายที่ดี จริงๆแล้วโดนพี่ดรีมบังคับน่ะ สกายจึงต้องรีบต่อสายหาบรรดาเพื่อนสนิท ให้มาช่วยเล่นดนตรี เฉพาะกิจให้หน่อย พวกเพื่อนก็แสนดีรีบบึ่งรถมาจากที่บ้านกันอย่างพร้อมเพรียง ดีที่พวกเขาเวลาว่าง ก็มักจะร้องเพลงเล่นกันอยู่แล้ว จึงไม่มีปัญหาในการเล่นสดสักเท่าไหร่ ขอบคุณมากเลยนะเด็กๆ อ่ะ นี่ค่าขนม พี่ดรีมเดินยิ้มหวานเข้ามาหาพวกเขาทันทีที่พากันเดินลงมาด้านล่างเวที เชนมือกลองเฉพาะกิจยิ้มร่าพนมมือไหว้ แล้วส่ายหัวแบบสายันสัญญารับเงินปึกหนึ่งจากมือพี่ดีม ไม่เป็นไรเลยค่ะพี่ดีม จริงๆไม่ต้องให้ก็ได้นะคะ ช่วยๆกันไป เจนมือเบสกล่าวด้วยน้ำเสียงเกรงใจแล้วมองมาที่สกาย หมายจะให้ช่วยคืนเงินให้พี่สาว แต่สกายยักไหล่เอามือล้วงกระเป๋าโดยมีแตงกวานักร้องนำพยักหน้าเห็นด้วยกับเจน ได้ยังไงกัน เสียเวลาพวกเราน่ะ มาช่วยฟรีๆได้ยังไง รับไปเถอะ เอาไว้กินขนมนะ พี่ดรีมโบกมือปฏิเสธยิ้มมองเชนที่กอดเงินไว้แนบอกอย่างหวงแหน โดยมีเพื่อนสาวทั้งสองมองเขม่น สกายยิ้มมุมปากแล้วกอดคอเจนรั้งเพื่อนสาวเข้ามาหาตัวเองเบาๆ เดี๋ยวเอาไปซื้อของมาทำกินกันที่บ้าน รับไปเถอะค่าเหนื่อยนะ เจนเงยหน้ามองเพื่อนสนิทครู่หนึ่ง สุดท้ายหญิงสาวก็พยักหน้าพร้อมกับถอนหายใจ แล้วหันไปไหว้ขอบคุณพี่สาวของเพื่อน แตงกวาเองก็ทำเช่นเดียวกัน ไหว้พระเถอะจ้ะ อาบัตินะพี่ดีม พามาผับแบบนี้ได้ยังไง กวนส้นตีนแล้วเชน จะอุ่ย โหมดโหดประทับพี่ดีมเล่า เชนขยับตัวไปด้านหลังโดยคว้าแตงกวามายืนบังระหว่างตัวเองและพี่สาวเพื่อนพร้อมยิ้มกว้าง แมนมากเลยค่ะมึง แตงกวาค้อนเพื่อนที่หลบอยู่หลังตัวเองชายหนุ่มยิ้มอ้อนเพื่อนตัวเองและบุยปากไปยังพี่ดีม ก็พี่ดีมน่ากลัวนี่ มึงกวนตีนพี่เขาก่อนไหมล่ะ ขำๆเองน่า แล้วหญิงสาวที่อายุมากสุดก็หลุดยิ้มออกมาในที่สุดดรีมโบกมือเป็นเชิงไม่ถือสาแต่ก็เดินมาตบหลังเพื่อนสนิทน้องชายเบาๆเบาของพี่ดีมคือการฝากรอยฝ่ามือไว้แดงเถือก อยู่กินอะไรกันก่อนค่อยกลับสิ พี่ดรีมเลี้ยงใช่ไหมคะ เจนกล่าวเย้าพี่สาวคนสวยยิ้มหวานพลางพยักหน้า เอาเลยเดี๋ยวลงบัญชีสกาย อ้าวอะไรอ่ะพี่ คนถูกพาดพิงโวยวายเสียงดังตามมาด้วยเสียงหัวเราะของเพื่อนและพี่สาวตัวเองดรีมทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้เดินผิวปากออกไปทิ้งน้องชายให้ยืนหน้างงอยู่ตรงนั้น เจนตบไหล่เพื่อนเบาๆแต่ครู่เดียวเท่านั้นสกายก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ชายหนุ่มพาเพื่อนไปนั่งที่โซน VIP ด้านบน ระหว่างทางก็มีทั้งชายหนุ่มหญิงสาวมากมายดักรอพวกเขาอยู่ เพื่อนสาวของเขาดูจะได้รับความสนใจเป็นพิเศษจากพวกผู้ชายหน้าหม้อทั้งหลายสกายและเชนจึงไม่มีเวลาโปรยเสน่ห์มากนักเพราะต้องช่วยกันกันเห็บหมัด ที่พยายามเข้าหาเพื่อนเขาออกไป ดีนะมากันแค่สองถ้าพวกที่เหลือมาด้วยเขาไม่ต้องหาเหยื่อกันเล่า เชนบ่นแล้วทิ้งตัวลงนั่งบนโซฟายกมือปาดเหงื่อสกายพยักหน้าเห็นด้วยแล้วนั่งลงตรงข้ามกับเชน ข้างเขาคือเจนส่วนแตงกวานั่งอยู่ข้างเชนสองสาวยักไหล่ ขอโทษนะคะที่สวย แตงกวาเชิดหน้ายิ้มบอกเชนกับสกายกรอกตาใส่แต่ก็ไม่ได้เถียงอะไรออกไป เจนหัวเราะรั่น เออถ้ามากันหมดเขาต้องเกณฑ์พวกที่เหลือมาหมดบ้านแน่สกายว่าพลางส่ายหัว ชายหนุ่มรับเมนูจากพนักงานในร้านส่งให้สาวๆเลือก ถ้าจะกล่าวถึงเพื่อนในกลุ่มของพวกเขาก็ต้องบอกว่า ยาว เอาคร่าวๆคือกลุ่มพวกเขามีทั้งหมด12คนชาย6หญิง6อาศัยอยู่บ้านเดียวกันมาตั้งแต่จบม.ปลายจนตอนนี้ล่วงเลยมาจะ3ปีแล้ว ที่พวกเขาทั้ง12คนใช้ชีวิตร่วมกันในบ้านแฝดหลังใหญ่ อ้อ แล้วเมื่อไม่นานมานี้ก็มีสมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามาอีก1คนด้วย ไว้เจอแล้วจะแนะนำให้รู้จัก เกณฑ์มาช่วยดูพวกกูหรือว่าแพลวล่ะ แตงกวากล่าวอย่างรู้ทันสกายยักไหล่ยิ้มมุมปากเพื่อนอีก2คนหัวเราะฮือๆว่าแต่ตอนเล่นเพลงคบไม่ได้นี่หน้ามึงอินมากเลยอะกาย เชนยักคิ้วล้อสกายขว้างถั่วใส่เพื่อนอย่างไม่เกรงใจ มึงตีกลองอยู่หลังกูแล้วมึงเห็นได้ยังไงสัตว์เชน กูรู้สึกได้เว้ย ไอสัตว์ ว่าแล้วก็ขว้างถั่วใส่เพื่อนอีกรอบ จนเจนที่นั่งอยู่ข้างๆตีหน้าขาสกายให้หยุด เพราะมันเลอะเทอะ เชนกับแตงกวาหัวเราะและแปะมือกัน ว่าแต่ อินจริงดิ เจนชะโงกหน้าเข้ามาล้อ สกายยิ้มมุมปากโยกหัวเพื่อนสาวเบาๆ จะเอาอะไรมาอิน เอ้า ก็ตรงกับเพลงอยู่ไม่ใช่หรอ เนาะแต่ดีแล้วที่ไม่ตรงเป๊ะ ไม่งั้นพวกเราแย่แน่ คราวนี้เป็นแตงกวาที่เอ่ยถามโดยมีเชนเป็นลูกคู่ สกายยิ้มส่ายหัวแต่ไม่ได้ตอบอะไร ร่างสูงนึกไปถึงคนที่โดนดึงเข้ามาเกี่ยวในความหมายของเพลงนี้ด้วย คบไม่ได้ อย่างนั้นเหรอ สกายหัวเราะกับตัวเอง ไม่ใช่ซะหน่อย เพราะเขาทั้งสองคนเลือกที่จะไม่คบกันต่างหาก เพ้อเจ้อกันไปใหญ่ละ ไม่ได้ตรงสักนิด เพื่อนทั้งสามอมยิ้มแล้วเลิกคิ้ว จริงๆพวกเขาก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าเรื่องมันเป็นมาอย่างไร แต่มันสนุกน้อยเสียที่ไหนล่ะ ตอนได้เอามาล้อไอ้คนกวนตีนหน้าหล่อ รอยสักเต็มตัวคนนี้น่ะ แต่เอาจริงนะ จะมีสักกี่คนในโลกนี้วะ ที่คิดแบบมึงสองคน เจนกอดอกพิงโซฟาถาม สกายยักไหล่ ไม่รู้ดิ รักกันแต่ไม่คบกันเนี่ยนะ สกายเอียงคอกวาดตามองเพื่อนทั้งสามแล้วถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่าย ไม่รู้ว่าพูดประโยคนี้มากี่ร้อยกี่พันครั้งแล้วก็ไม่รู้ ก็ไม่ได้รักกันขนาดนั้นไหม ฟังทีไรก็ไม่เข้าใจทุกที แตงกวาส่ายหัวบอกเสียงสูง เชนพยักหน้าหงึกอยากเห็นด้วยกับเพื่อนสาว นี่ก็ขี้เกียจอธิบายแล้วนะ สกายกล่าวกลั้วหัวเราะ อธิบายอีกสักทีเถอะ สกายเลิกคิ้วและยกเหล้าขึ้นจิบ งั้นถามมาดีกว่า แล้วจะตอบ เอางั้นก็ได้ มึงรักแพลวใช่ไหม ใช่ แล้วทำไมไม่คบ ไปกันไม่รอดหรอก สกายตอบโดยน้ำเสียงสบายๆ ยังไงอ่ะ กูไม่เข้าใจ กูก็เห็นสองคนไปกันได้ดีไม่ใช่หรือไง เชนถามด้วยความไม่เข้าใจเรื่องของสกายกับเพื่อนสาวอีกหนึ่งคนในกลุ่ม เป็นเรื่องที่ผ่านมาจนกระทั่งวันนี้ แพลวมีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้ว พวกเขาก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมทั้งสองถึงไม่ลงเอยกัน ไปกันได้ดีไม่ได้หมายความว่าจะคบกันรอดไง แล้วอยู่อย่างนี้ไม่เจ็บหรือไง สกายหันไปเลิกคิ้วถามเจนที่ถามคำถามนี้ หญิงสาวยักไหล่และพูดต่อ ก็เวลาเห็นแพรมันอยู่กับโฟกไง อ๋อ แรกๆก็มีบ้างแหละ แต่พอกลับมาคิดคิดดูแล้ว เป็นไอ้โฟกอะดีแล้ว นี่แหละที่กูไม่เข้าใจมึงอะ แตงกวาเกาหัว บางเรื่อง ก็ไม่รู้จะอธิบายให้ฟังยังไงน่ะ แต่กูว่าโฟงมันต้องมีความคิดบ้างแหละว่าแพลวเห็นมันเป็นตัวแทนมึง แล้วก็เล่นนิสัยเหมือนกันซะขนาดนั้นด้วย แตงกวาตักข้าวเข้าปาก แล้วพูดทั้งอย่างนั้นสกายยิ้มส่ายหัว อันนั้นต้องไปถามมันเองแต่เขาว่าแพลวไม่ได้คิดแบบนั้นหรอก เจนพยักหน้าเห็นด้วยกับสกาย กูก็ว่างั้นแต่ถามจริงนะ มึงเคยคิดจะขอแพลวคบปะ เคยนะ แต่พอมาคุยกันดูแล้วก็คิดตรงกันว่าถ้าคบกันคงไปไม่รอดอะ ก็เลยเลือกเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมงี้ แบบนั้นแหละ อีกอย่างเราก็ไม่ได้รักกันขนาดนั้น อย่างที่รู้ๆว่าเขานิสัยยังไงแพลวนิสัยยังไง มึงสองคนนี่มันติดตัวพ่อตัวแม่จริงๆนะ ความคิดหลุดโลกด้วย บางทีก็เข้าไม่ถึงอะสกายหัวเราะกับแต่ละประโยคที่เพื่อนสามคนพูดออกมาแต่ทั้งหมดนั่นก็คือนิสัยของเขากับอีกคนล่ะ สาเหตุหนึ่งที่เลือกที่จะไม่คบกันนั่นคือ เขาทั้งสองคนเหมือนกันจนเกินไป โฮ้ยพอละไม่ถามละ พอถามเรื่องมึงสองคนทีไรกูงงทุกที แตงกวาโบกมือปัดรำคาญแล้วก็กระดกน้ำสีอัมพันธ์รวดเดียวหมดแก้วยื่นส่งไปให้เชน ชงให้ใหม่ ชายหนุ่มรับแก้วมาแล้วยิ้มส่ายหัว ปีชงซะงั้นกู คุยอะไรกันอยู่จ้าเด็กๆพี่ดรีมเดินยิ้มหวานเข้ามานั่งตรงที่ว่างวางแขนข้างสกาย คุยเรื่องความรักค่ะดรีมเลิกคิ้วสนใจและกวาดตามองทุกคน ไหนไหนเรื่องใครหรอ จะเรื่องใครล่ะพี่ก็น้องชายคนดีของพี่ไง พอรู้ว่าเป็นเรื่องน้องชายตัวเองดรีมก็หัวเราะชอบใจแล้วยกมือขยี้หัวน้องชายสกายหน้างอที่พี่สาวตัวเองทำผมเสียทรงแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะถ้ายิ่งว่าพี่ดรีมก็จะยิ่งทำ โถโถ น้องชายพี่อกหักรักคุด อะไรวะทำไมทุกคนต้องคิดว่าผมอกหัก ผมไม่ได้อกหักเว้ยสกายโวยวายแต่ทุกคนหัวเราะขำส่วนหนึ่งที่ทุกคนคิดว่าเจ้าตัวอกหักก็เพราะว่าแพลวมีแฟนไปแล้วแต่เขายังโสดอยู่นั่นเอง แต่เขาก็ยังยืนยันนั่งยันนอนยันนะว่าตัวเองไม่ได้อกหัก แต่ยังหาคนที่ใช่ไม่เจอก็เท่านั้น โถโถคุณเท่าฟ้าผู้น่าสงสาร หยุดเลยก็บอกว่าไม่ได้อกหักไงเล่าสกายมองค้อนแตงกวาแต่หญิงสาวลอยหน้าลอยตาล้อไม่หยุด <laughs> ใช่แล้วเด็กๆสกายของเราไม่ได้อกหักหรอกเขาแค่รอการกลับมาของใครบางคนแค่นั้นเองดรีมยกยิ้มกล่าว ที่เหลือหยุดชะงัก ไม่เว้นแม้แต่คนถูกกล่าวถึง สกายเงยหน้ามองพี่สาวด้วยความงงงวย ใครอะ ใครคะพี่ดีม สกาย มึงรอใครวะ เสียงสุดท้ายเป็นของเจนที่หันมาถาม ชายหนุ่มเองก็ส่ายหน้า เพราะเขาไม่รู้ว่าพี่ดีมพูดถึงอะไรอยู่ พี่ดรีมยกยิ้มเจ้าเล่ห์ อะไรกัน สกายลืมไปแล้วนึกไง ลืมอะไรอะพี่ ผมงงจริงนะเนี่ย ไปสัญญาอะไรกับใครเขาไว้ล่ะ สกายยังงงไม่เลิก คิ้วเข้มขมวดมุ่นเพราะนึกไม่ออกว่าตัวเองเคยไปพูดอะไรทำนองนั้นกับใครที่ไหน แต่จนแล้วจนรอดก็จำไม่ได้สักที จนกระทั่งเสียงหนึ่งดังขึ้นด้านหลัง แล้วใครกันที่บอกว่าโตขึ้นแล้ว จะแต่งงานกับพี่ครับ ฟ้า ค่ะ ก็ คุ้นๆกันหรือเปล่าคะ <laughs> คุ้นๆไหมเอ่ย บ้านหลังหนึ่งที่มีเพื่อนอยู่ร่วมกัน 12 คนนะคะ ถ้าทุกคนจำได้ก็จะรู้ว่าแบบมัน ฮิวใจมากนะคะ ช่วงนี้แอดต้องการความฮิวใจอย่างรุนแรงนะคะ ก็เลยต้องมาหาน้องเท่าฟ้านะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าจะฮิวใจจริงไหมนะคะ แต่การันตีเรื่องแบบถ้าคุณจะรักเขาแน่นอนนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบเหมือนกันนะคะ ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ ฝากดูโฆษณา แล้วก็ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่โดเนทให้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณ หลายๆคนด้วยนะคะที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกช่องด้วยกันนะคะ แอดไปดูหน้าทุกคนเอาไว้เรียบร้อยนะคะ ไม่ได้กล่าวถึงแต่ก็เห็นอยู่ตลอดนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ที่มาอยู่ในครอบครัวเดียวกันเนาะ เจอกันใหม่ตอนหน้านะคะทุกคน ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ